สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่แมนซิตี้กลายเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวเมสซี่ มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าตัวเมสซี่มาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ซึ่งตอนนี้นะครับเมสซี่เองเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นต์ที่อยู่ในตลาดการซื้อขายนักเตะอยู่ในตอนนี้ บาร์เซโลนานะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึงเรื่องช็อกโลกในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับด้วยอุปสรรคปัญหาทางโครงสร้างและการเงินจึงทำให้พวกเขาไม่สามารถยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเมสซี่เพื่อที่จะค้าแข้งต่อไปในถิ่นคัมป์นูได้นั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้เห็นเมสซี่ในสีเสื้อของบาร์เซโลนาในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ในขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีนะครับอ้างว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นทีมยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสได้มีการติดต่อเข้ามาแล้วเขาแสดงความสนใจที่จะคว้านักเตะชาวอเมริกาใต้รายนี้ไปร่วมทีมแล้วนะฮะ อย่างไรก็ตามครับจากการเปิดเผยของสื่อยักษ์ใหญ่ในแดนกระทิงดุอย่างมาก้าเผยว่าแมนซิตี้นั้นยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกเป็นทีมเต็งที่จะคว้าดาวเตะวัย 34 ปีรายนี้ไปครอบครองไม่ว่าพวกเขาจะเพิ่งทุ่มเงิน 100 ล้านปอนด์เป็นสถิติค่าตัวสูงสุดของนักเตะในพรีเมียร์ลีกให้กับแจ็ค กรีลิชไปนะครับ โดยแหล่งข่าวนะครับให้เหตุผลที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับไม่สามารถดึงเมสซี่ไปร่วมทีมได้ในซัมเมอร์นี้ว่าเนื่องจากพวกเขาเนี่ยกำลังดำเนินการขยายสัญญาออกไปของเอ็มบัปเป้อยู่เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าจะสามารถคว้าเมสซี่ไปที่ฝรั่งเศสได้แม้ว่าพวกเขาต้องการทำแบบนั้นก็ตามแต่อีกกระแสหนึ่งเนี่ยที่ถูกพูดถึงเหมือนกันนะครับก็คือว่ามีความเป็นไปได้ที่เมสซี่นั้นจะเลือกย้ายไปที่ค้าแข้งในแดนลุงแซมกับซ็อกเกอร์ลีกอเมริกานะครับเข้าใจกันว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะมาค้าแข้งต่อที่ยุโรปเพื่อเล่นฟุตบอลในระดับสูงต่อไปอย่างน้อยอีก2ปีครับ ต่อมาครับท่าทีของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาของเมสซี่หลังจากที่มีการยืนยันแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยได้แยกทางกับบาร์เซโลนาแล้ว 100% ได้เตรียมที่ย้ายออกจากถิ่นคัมป์นู หลังความพยายามในการต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อค้าแข้งอยู่ที่ถิ่นคัมป์นูนั้นเนี่ยล่มไม่เป็นท่าซึ่งก่อนหน้านี้หลายฝ่ายคาดกันว่าเมสซี่นั้นเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาในเร็วๆนี้หลังการต่อสัญญาฉบับเก่าของเขาเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา และก็เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่าข้อตกลงต่างๆระหว่างเมสซี่กับบาร์เซโลนานั้นเนี่ยบรรลุลงเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับล่าสุดยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปนได้ออกมายืนยันแล้วแบบสุดช็อกหักมุมฐานปัตตภีว่าเนื่องจากอุปสรรคทางเศรษฐกิจและโครงสร้างของสโมสรทำให้พวกเขาไม่สามารถยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเมสซี่อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ได้จึงทำให้มีข่าวปรากฏออกมาว่าหนึ่งในสโมสรที่มีโอกาสสูงที่สุดที่จะได้ตัวเมสซี่ไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้คือเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะชาวเจนไตน์วัย 34 ปีอย่างยาวนานตลอดที่ผ่านมา แล้วก็เหตุผลที่ชัดเจนในการเลือกย้ายมาเล่นที่เอสสเตเดียมของเมสซี่นั่นก็คือเพราะเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยู่ที่นั่นนั่นเอง ทั้งคู่นี่ประสบความสำเร็จมาด้วยกันอย่างมากมายในถิ่นคัมป์นู โดยการคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน 3 สมัย โคปาเดเร 2 สมัย แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 สมัยตั้งแต่เป๊ปได้ตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูมา ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกัน บ่อยครั้งนะครับที่เราจะเห็นพวกเขาเนี่ยทั้งสองคนต่างชื่นชม ซึ่งกันและกันในงานแถลงการณ์ต่างๆ แล้วก็ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานายใหญ่ซิตี้ได้ออกมายอมรับว่าเขาอยากจะมีนักเตะอย่างเมสซี่อยู่ในทีมของเขา เขาสามารถคว้าชัยชนะในเกมด้วยตัวเขาเอง เราไม่มีนักเตะที่สามารถทำแบบนั้นได้ด้วยตนเอง เราไม่มีนักเตะอย่างเมสซี่ คริสเตียโน โรนัลโด เอ็มบัปเป้ หรือเนย์มาร์ กวาร์ดิโอลากล่าวในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ด้วยความสัตย์จริงนะ ผมหลงรักที่มีนักเตะคนหนึ่ง ที่สามารถยิง 3-4 ประตูในทุกๆเกม และก็วิ่งได้เหมือนอย่างนักเตะพวกนี้ ฉันรักมันมากจริงๆ ส่วนทางด้านเมสซี่ก็ชมอดีตโค้ชของเขาว่าเป๊ปเป็นโค้ชที่มีบางอย่างพิเศษ ต่างจากผู้จัดการทีมคนอื่นๆทั่วไป แนวทางการทำงานของเขานั้นมันน่าทึ่ง เมสซี่กล่าวกับลาเซกตาทีวีช่องดังนะครับในแดนกระทิงดุ เขาเป็นคนที่สามารถทำให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆ อย่างชัดเจน ในแง่ของการเตรียมตัวสำหรับเกม ทั้งสองด้านคือการเล่นเกมรุกและยอมรับ และเขาสามารถบอกคุณได้อย่างชัดเจนว่าการแข่งขันจะเป็นอย่างไร และคุณต้องเล่นแบบไหน ที่จะสามารถเอาชนะเกมนั้นได้จริงๆสำหรับข่าวต่อมาครับ แจ็ค กรีลิชร่ายยาวอำลา 19 ปีกับแอสตันวิลล่าซบตักแมนซิตี้ แจ็ค กรีลิชทวิตภาพที่มีข้อความระบุการอำลาและก็ขอบคุณแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้บรรลุข้อตกลงย้ายซบแมนซิตี้แล้วก็ชูเสื้ออย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยมูลค่าสูงถึง 100 ล้านปอนด์กรีลิชเนี่ยเซ็นสัญญายาวถึง 6 ปีกับแมนซิตี้โดยเขาจะสวมเสื้อหมายเลข 10 สู้ศึกฤดูกาลใหม่ ซึ่งเป็นหมายเลขเก่าของเซอร์กิโอ เกโรที่ย้ายไปบาร์เซโลนา กรีลิชได้ทวิตภาพซึ่งมีข้อความอำลาทัพสิงห์ผยองแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งได้ปลุกปั้นเขาตั้งแต่อายุเพียง 6 ขวบดังนี้ ผมอยู่กับแอสตันวิลล่ามาเป็นระยะเวลา 19 ปี แล้วก็เป็นแฟนบอลของทีมนี้มาตลอดชีวิต ผมได้ไต่เต้าก้าวขึ้นมาตามลำดับจนกลายเป็นกัปตันทีมในลีกสูงสุดของประเทศ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใส่ความรู้สึกทั้งหมดของผมลงไปในตัวอักษร แต่ผมจะพยายามเมื่อผมก้าวขึ้นมาสู่วิลล่าเป็นครั้งแรก ได้เฝ้าฝันเป็นการส่วนตัวและตั้งเป้าหมายอย่างทะเยอทะยาน เช่นการเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ ยิงประตูแรกให้ได้ และยิงประตูพาทีมชนะในเกมดาร์บี้แมตช์จนกระทั่งทีมร่วงตกชั้นทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด ที่จะถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น ทุกครั้งที่ผมสวมเสื้อของวิลล่า ผมทุ่มเทสุดหัวใจ การได้รับปลอกแขนกัปตันทีมเป็นทั้งสิทธิพิเศษและเป็นเกียรติสำหรับผมและครอบครัวผมรักทุกนาทีขณะของเวลานั้นผมขอขอบคุณผู้จัดการทีมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมผมจะไม่มีวันลืมเลือนสิ่งที่เราทำงานร่วมกันสิ่งที่เราอาศัยอยู่ด้วยกันและขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ให้การสนับสนุนทุกอย่างผมไม่อาจขอบคุณได้มากพอสำหรับโค้ชทุกๆคนและก็ทีมงานที่ทำงานอยู่เบื้องหลังของสโมสรแห่งนี้ที่ได้ทำเพื่อผมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมขอขอบคุณจากใจจริงๆครับ ผมจะเป็นแฟนบอลของวิลล่าเสมอผมรักสโมสรแห่งนี้ด้วยทั้งหมดของหัวใจและหวังว่าคุณจะเข้าใจเหตุผลที่ผมต้องมองหาความท้าทายครั้งใหม่ สโมสรแห่งนี้อยู่ในมือของเหล่าผู้ที่ได้รับความไว้วางใจได้ทั้งผู้จัดการทีมเหล่านักเตะแข้งใหม่ที่ย้ายมานับเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนบอลวิลล่าผมจะพบกับคุณใหม่อีกครั้งในเร็วนี้จนกว่าจะถึงวันนั้นแจ็ค สำหรับข่าวต่อมา วิลล่าแถลงเหตุจำเป็นต้องปล่อยตัวกิริตไปแมนซิตี้ คริสเตียนเพอร์สโลนะครับผู้บริหารสูงสุดของแอสตันวิลล่ามีการเปิดเผยว่าสโมสรไม่สามารถขัดขวางการย้ายทีมของแจ็คกิริตไปยังแมนซิตี้เนื่องจากมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาสูงถึง100ล้านปอนด์ในสัญญาของเขาอยู่นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เพิ่งทำสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกจากการย้ายไปค้าแข้งกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาแล้วก็ยุติช่วงเวลาสำคัญ19ปีอันชื่นมื่นของเขากับสโมสรลงไป ผมต้องการยืนยันการย้ายทีมของกัปตันทีมแจ็คกิริตของเราไปยังแมนซิตี้และอธิบายเบื้องหลังนะครับการย้ายทีมครั้งนี้ด้วยว่า เขากล่าวในวิดีโอที่อัปโหลดไปยังหน้าโซเชียลมีเดียนะครับอย่างเป็นทางการของวิลล่า ฤดูร้อนที่แล้วเนี่ยเราได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรแต่เราเสนอให้แจ็คต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่กับสโมสรต่อไปซึ่งเขายอมรับด้วยเงื่อนไขเพียงข้อเดียวคือแจ็คเนี่ยต้องการให้แน่ใจว่าถ้ามีสโมสรระดับแชมเปี้ยนลีกเข้ามาหาเขาณจุดใดจุดหนึ่งและแอสตันวิลล่าไม่ได้อยู่ในการแข่งขันนั้นเราจะไม่ขัดขวางเขา ด้วยผลนี้นะครับเราต้องตกลงแล้วก็ใส่เงื่อนไขฉีกสัญญาเข้าไว้ในสัญญาของเขา คณะกรรมการของเราได้ระบุตัวเลขเอาไว้ที่100ล้านปอนด์โดยรู้ว่านั่นเป็นราคาที่สูงเป็นประวัติการณ์ของนักฟุตบอลชาวอังกฤษ แต่สำหรับทั้งลีกเราตั้งค่าตัวราคาระดับที่เราคาดหวังเอาไว้อยู่สูงเกินเอื้อมจริงๆแต่มันคือตัวเลขที่จะสะท้อนถึงคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์อย่างแท้จริงของเขาต่อแอสตันวิลล่า หลายสโมสรแสดงความสนใจที่เซ็นสัญญากับเขาแต่ด้วยตัวเลขที่ต่ำกว่าเงื่อนไขของเราเนี่ยเราปฏิเสธตอบกลับข้อเสนอเหล่านั้น ในที่สุดครับแมนซิตี้ก็ก้าวขึ้นมาและก็แจ้งให้เราทราบว่าพวกเขายินดีที่จ่าย100ล้านปอนด์หลังจากที่กล่าวคำอวยพรให้กิริตนะครับไปได้สวยกับสโมสรใหม่ของเขา นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ